ตอนที่ สิบหก นะครับ เริ่มมาที่ไอเทมที่ใช้ในการชุบชีวิตซันราคุนะครับ มันคือก้อนน้ำตาแห่งการเกิดใหม่ ซึ่งหนึ่งลูกเนี่ยมีราคาสูงถึง สี่ ล้านมานี เจเพนซิลิคอนเนี่ยได้ไปกว้านซื้อมาทุกลูกเพื่อสู้ในศึกครั้งนี้ โดยวิธีใช้เนี่ยคือปาไปใส่ผู้เล่นที่ตายภายใน สิบ วินาทีนะครับ ก็จะเกิดใหม่แบบเลือดเต็ม แบ่งกันไปคนละสี่ลูก ส่วนอีกไอเทมหนึ่งคือยาชุบชีวิตที่ด้อยกว่าลงมาหน่อย ซึ่งจะเพิ่มเลือดขึ้นมาแค่ครึ่งเดียวหลังจากชุบ แบ่งกันคนละห้าอัน หมายความว่าตอนนี้จะมียาชุบทั้งหมดเนี่ย ยี่สิบเจ็ด อันนะครับ ซึ่งระหว่างชุบซันราคุขึ้นมา คนอื่นจะถ่วงเวลาให้ก่อนนะครับ ซันราคุจะเป็นแกนหลักในการรับมือกับเวเธอเอมอน หลังจากคัตโซ่รับมือให้ชั่วคราว ซันราคุก็ไปสู้ต่อ ซันราคุเนี่ยทำได้มากกว่า สอง นาทีก่อนตายนะครับ ซึ่งก็เป็นสถิติใหม่สูงสุดจากที่เจเคยสู้มากับพวก พี เค เลย เวเธอเอมอนได้ร่าย skill ระฆังอัศนี เป็น skill ที่จะเรียกสายฟ้าที่โดนแล้วตายทันที ผ่าใส่ผู้เล่นทั่ว area เป็นเวลา ห้า วินาที ซึ่งต้องหลบให้ได้นะครับ หลังจากนั้นเวเธอเอมอนได้ใช้ skill ต่อเนื่อง กลุ่มก้อนมีคา เป็นการใช้เมฆรูปมือยักษ์ ซึ่งสังหารเป้าหมายได้ในการโจมตีเดียว วิธีหลบก็คือต้องไปด้านหลังของเวเธอเอมอน หรือขึ้นบนฟ้า ซันราคุได้ตายอีกครั้งจากการโจมตีนี้ เพราะยังไม่รู้ว่าหลบยังไงนะครับ คัตโซได้ปายาชุบชีวิตครั้งที่สองให้ และเข้าไปรับช่วงต่อชั่วคราว แต่ก็พลาดท่าถูกฆ่าตายเหมือนกัน ทำให้เจเนี่ยปายาชุบครั้งที่สามให้คัตโซ ซันราคุได้เข้ามารับช่วงต่อและหลบระฆังอัศนี แต่ก็ตายจากการโจมตีต่อเนื่อง เจได้ปายาชุบครั้งที่สี่ให้กับซันราคุ และก็ครั้งที่ห้าเนี่ยคัตโซ หลังจากเกิดใหม่รอบนี้ คัตโซได้บอกว่าไม่มีทางหลบได้หรอก การที่รอดได้แค่ สามสิบ วินาทีเนี่ยก็เป็นปาฏิหาริย์มากแล้ว เจก็บอกว่านั่นก็มากพอแล้วล่ะ สมแล้วที่เป็นพวกนาย การเตรียมการของฉันใกล้เสร็จแล้วล่ะ หลังจากนั้นเฟสแรกเนี่ยก็หมดลงเพราะผ่านไป สิบ นาที การต่อสู้ได้เข้ามาถึงเฟสที่สองแล้ว เวเธอเอมอนได้เรียกกิเลนจากก้นออกมาในเฟสนี้ ซึ่งคัตโซจะต้องเป็นคนรับมือกับกิเลนนะครับ เป็นกิเลนที่ยิงเลเซอร์และ missile ได้ เพราะถ้าปล่อยมันเอาไว้โดยไม่มีใครไปรับมือ มันจะยิงเลเซอร์ไปทั่วบริเวณ แถมถ้ามันรวมร่างกับเวเธอเอมอนได้ มันก็จะไร้เทียมทานทันที และก็ไม่มีโอกาสชนะอีกต่อไป วิธีการรับมือคือให้ขึ้นไปขี่ที่กิเลนให้มันพยศไปเรื่อยๆ โดยไม่ตกลงมา ในเฟสที่สองนี้ก็ต้องใช้เวลา สิบ นาทีเหมือนกัน ส่วนตาชั่งที่เจเนี่ยแกถือมาตั้งแต่ต้นนะ คือตาชั่งแห่งความเท่าเทียม เป็นหนึ่งในไอเทมที่เทพที่สุดในเกมนี้ ครอบครองโดย เอ็น พี ซี ในเกม สมาคมตาชั่งทองคำ ถ้าหากเลือกของถวายลงไปฝั่งซ้าย จะสามารถเลือกรับพรที่เท่าเทียมกันจากฝั่งขวาได้นะครับ ซึ่งเจเนี่ยก็ดันไปขอยืมตาชั่งนี่มาจนได้นะ เจได้ใส่ของที่มีมูลค่าสูงสุดทุกอย่างเท่าที่เจมีตั้งแต่เล่นเกมนี้ลงไปนะครับ รวมเป็นมูลค่า สามสิบ ล้านมานี และเลือกรับพรเป็นค่า stamina ชั่วคราว หนึ่งแสน มานีต่อหนึ่งหน่วย skill point ด้วยจำนวน สามสิบ ล้านทำให้ได้มาทั้งหมด สามร้อย point เรียกได้ว่าเจ๊แกลงไปหมดหน้าตักเลยนะครับ ทุกอย่างเท่าที่มีในการต่อสู้นี้อย่างแท้จริง เจ๊ได้แบ่งแต้ม point ให้ทั้งซันราคุและคัตโซไปทั้งน้ำตา เพราะแพงเหลือหลาย เพื่อที่จะได้รับมือกับเวเธอร์เอมอนและกิเลนได้นานขึ้น เพราะเลเวลถูกจำกัดอยู่ที่ ห้าสิบ status เลยค่อนข้างห่างจากเวเธอร์เอมอนที่มีเลเวลสองร้อย อันนี้เป็นวิธีเดียวที่จะสามารถเพิ่มค่า status ได้นะครับ เพื่อสู้กับเวเธอร์เอมอนโดยที่ไม่มีผลเสียอะไรนอกจาก ราคาที่ต้องจ่ายนะ ซันราคุหลังจากที่ได้แต้มเพิ่มนะครับ ก็เลยทำให้สามารถสู้ได้ง่ายขึ้นมาบ้าง ซันราคุได้ชิงดาบออกมาจากเวเธอร์เอมอนโดยการต่อยไปที่ดาบระหว่างที่ร่าย skill สะบั้นสายลม ด้วยค่าโชคที่เพิ่มขึ้นมาทำให้สามารถชิงดาบมาจากเวเธอร์เอมอนได้ แต่ด้วยความประมาทเพราะได้ใจซันราคุเนี่ยไม่ทันระวัง skill ต่อไปของเวเธอร์เอมอนก็คือมหาวายุ เป็นท่าคว้าเอาตัวผู้เล่นเนี่ยเพื่อสังหารทันทีคล้ายๆท่าบีบคอนะครับ ท่านี้เนี่ยโดยการคาดการณ์นะครับก็คือจะใช้ก็ต่อเมื่อไม่มีดาบ ซันราคุเนี่ยหลบได้ในเสี้ยววินาทีก็จริง แต่ก็หลบไปผิดทางเพราะไม่ได้ตั้งตัวทำให้เวเธอร์เอมอนเนี่ยหันไปเล็งเจ๊แทน เวเธอร์เอมอนจะเข้าไปคว้าเจ๊แต่ก็โดนซันราคุเนี่ยฟันจากด้านหลัง แต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรเลยนะครับ จากนั้นก็ได้คว้าซันราคุแทนซันราคุได้ตายทันทีจากการโจมตีนี้ เวเธอร์เอมอนเริ่มการไล่กลุ่มก้อนเมคาต่อ เพนซิลิคอนได้รีบวิ่งไปด้านหลังก่อนที่ motion โจมตีเพื่อจะหลบ และปายาชุบให้ทันก่อน สิบ วินาที ยาชุบครั้งที่ หก ได้ถูกใช้โดยซันราคุนะครับ เพนซิลิคอนบอกว่าถ้าตายอีกรอบเนี่ยอาจจะถูกกวาดล้างเลยก็ได้ระวังด้วยล่ะซันราคุก็บอกว่าให้มันสู้โดยที่มีดาบเนี่ยดีกว่าเพราะว่ารู้ skill แล้วเพราะไม่มีดาบเนี่ยดันมี skill ใหม่โผล่มานะครับ ส่วนคัตโซได้ผูกตัวเองมัดติดกับกิเลนเพื่อจะไม่ให้ตัวเองเนี่ยตกลงมานะครับ ไม่นานเนี่ยเฟสสองก็จบลงและเข้าสู่เฟสสาม เวเธอร์เอมอนได้คุกเข่าลงที่พื้นและชุดเกราะก็เริ่มผุพังเสื่อมสลาย เจ๊บอกว่าสมาคมอาชูราที่ขนคนมามากมายเคยมาถึงเฟสสามได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น นี่คือของจริงแล้ว ซึ่งครั้งเดียวที่เจ๊และสมาคมอาชูราเคยมาถึง ตายทั้งหมดทันทีตั้งแต่เริ่มเข้าเฟสสามเพราะหลังจากที่เกราะเริ่มผุพัง เวเธอร์เอมอนจะคำรามกรีดร้อง แรงสะเทือนนั้นจะฆ่าทุกอย่างใน area ไม่ว่าการป้องกันใดๆก็ใช้ไม่ได้ผล ตอนแรกเจ๊ก็นึกว่าเวเธอร์เอมอนเนี่ยเป็นเผ่าจักรกลจากยุคสมัยแห่งพระเจ้า แต่ทว่าจากข้อมูลใหม่ของซันราคุที่ได้มาจากแวชทำให้มีตัวเลือกขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างคือ undead เจ๊ก็ได้ปาน้ำมนต์ใส่เวเธอร์เอมอนนะครับ ซึ่งเป็นน้ำมนต์พิเศษที่สร้างโดยสตรีศักดิ์สิทธิ์อิริเทล่าผู้เป็นผู้ที่รัก ซึ่งสร้างยากมากนะครับ เป็นน้ำมนต์ที่อยู่ในระดับสูงสุดในเกมแล้ว และดูเหมือนว่าการคาดการณ์จะถูกต้องเวเธอร์เอมอนคือ undead ที่สวมชุดเกราะเอาไว้ ความจริงแล้วในตอนแรก เฟสแรกและเฟสสองนั้น ผู้ที่เคลื่อนไหวเนี่ยไม่ใช่เวเธอร์เอมอนนะครับ แต่เป็นชุดเกราะจักรกลที่เคลื่อนไหวด้วยตัวเองกิเลนเองก็ได้เปลี่ยนรูปร่างเป็นชุดเกราะซันราคุเลยให้เจเนี่ยไปช่วยคัตโซซะ ส่วนตัวเองเนี่ยจะโซโล่เวเธอร์เอมอนเอง ซันราคุได้คิดในใจว่าแค่รอให้ครบเวลามันน่าเบื่อจะตายไปไอเกมเทพระดับนี้มันต้องสู้ให้สุดเหวี่ยงสิซึ่งผลจากการที่เกราะเสื่อมสลายลงทำให้สามารถเริ่มโจมตีเวเธอเอมอนมี damage เกิดขึ้นนะครับซันราคุได้บอกว่าการที่ผู้เล่นสามารถอดทนกับ phase อมตะ ยี่สิบ นาทีได้ phase ที่สามเนี่ยไม่ได้ทำมาเพื่อให้รออีกสิบนาทีหรอกแต่ทำมาเพื่อให้สวนกลับได้ต่างหากล่ะซันราคุก็ได้เปลี่ยนชุดส่วนหัวนะครับเป็นหมวกจากควอดวีโท parry การโจมตีของเวเธอเอมอนและได้เอามีดที่แวชตีให้จันทากระต่ายคูข้างขึ้นและข้างแรมออกมาใช้ซันราคุได้โจมตีด้วย skill ผสมที่ซื้อมาจากเอรุกทักษะใบมีดวอเปล่าจันทรากระจกวารีหลังจากนั้นได้เข้าไปแทง critical ต่อเนื่องเวเธอเอมอนได้คุกเข่าลงจากการโจมตีนี้ ซันราคุเองก็หัวเราะอย่างสนุกสุดเหวี่ยงส่วนฝั่งคัตโซและเจก็ต้องหยุดไม่ให้กิเลนร่างเกราะไปรวมร่างกับเวเธอเอมอนแล้วก็ไม่ให้มันหันไปโจมตีซันราคุคัตโซได้พลาดท่าตายนะครับแล้วก็ได้ใช้ยาชุบอีกครั้ง เจได้ถ่วงเวลาเอาไว้ให้พร้อมกับให้ยาที่จะเพิ่ม status อีกสิบห้านาทีรวมกับตาชั่งเลเวลครั้งก่อนทำให้ status นี้จะเพิ่มขึ้นเป็นเลเวลเทียบเท่ากับเก้าสิบเก้านะครับแต่มันมีผลข้างเคียงของยาคัตโซก็ไม่ได้สนใจและกินมันเข้าไปนะครับเจได้บอกหลังจากกินว่าผลข้างเคียงร้ายแรงก็คือทำให้ประสาทสีกลิ่นและการได้ยินเนี่ยแย่ลงนิดหน่อยแต่ที่แย่ที่สุดก็คือเลเวลจะลดลงไปเรื่อยๆจนยาหมดเวลาทุกๆหนึ่งเลเวลต่อสามสิบวินาที ทำให้หลังจากการต่อสู้นี้เลเวลของคัตโซจะเหลือเพียงยี่สิบจากห้าสิบอุตส่าห์ไปฟาร์มมานะครับ ทั้งคู่ได้รีบโจมตีกิเลนทำให้มันเซได้บ้างนะแต่ก็โดนสวนด้วย beam ทำให้แขนของเจเนี่ยถูกทำลายฝั่งซันราคุได้เยาะเย้ยเวเธอเอมอนที่ไม่มี skill จากชุดเกราะ โดยซันราคุตอนนี้ก็ได้ใช้ Climax Boost ซึ่งจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเลือดเนี่ยเหลือเพียงหนึ่งในสามแสดงผลห้านาทีผลก็คือจะเพิ่ม status เทียบเท่ากับเลเวลที่ต่างกันของศัตรูแล้วก็ Hunger Wolf ที่จะทำงานเมื่อแลกกับ stamina ลดลงส่งผลหนึ่งนาทีเพิ่มความถึกแล้วก็ความคล่องตัวนะครับโดยใช้ประโยชน์จากค่าความหิวในการใช้งาน buff กับ stamina ซันราคุได้ตั้งท่าเตรียมการ parry จากการโจมตีครั้งถัดไปจู่ๆเวเธอเอมอนก็ไม่โจมตีเมื่อเห็นจี้ที่เอมูให้ซันราคุมาเป็นเครื่องรางเวเธอเอมอนได้พูดชื่ออลิสขึ้นมาและเวเธอเอมอนก็ได้รับจิตใจกลับมา เวเธอเอมอนพูดต่อว่ายืนยันขี่ชิ้นส่วนอลิสได้นำมาประกอบหรือยัง นิรันดร์นั้นไม่สิ้นสุดร่างกายของข้าอยู่บั้นปลายของการเสื่อมสลายไม่อาจมองเห็นปลายทางที่พวกเขามุ่งไป จริงอยู่ที่ frontier นั้นได้สำเร็จลุล่วงแล้วจะเข้าไปแล้วนะ บุตรแห่ง Second Plan ถ้าหากมาเหยียบย่ำคำสาบานของข้าละก็ ด้วยท่าพิชิตท้องนภาของข้า จงถูกบทขยี้ซะ จิตใจที่ได้รับกลับมาของเวเทอเอมอนทำให้เวเทอเอมอนจะเอาจริงแล้ว ท่าพิชิตท้องนภาคือการโจมตีด้วย skill ทุกอย่างที่มีแบบสุ่มเป็นเวลาสามสิบวินาทีก่อนใช้ท่าไม้ตาย เวเธอเอมอนได้ร่าย skill สะบั้นสายลม ระฆังอัศนี ตามด้วยมหาวายุ จากนั้นก็ต่อด้วยสะบั้นสายลมต่อเนื่องสามครั้ง และตามด้วยมังกรภูเขาไฟที่จะปล่อยไฟรูปมังกรออกมา และแปรเปลี่ยนเป็น skill พายุหิมะเถ้าถ่าน ตามด้วยสุดยอดไม้ตายของผู้ที่อยู่บนจุดสูงสุดของวิชาดาบ การแปรผันและถวายตัวจะก่อกำเนิดขั้นสุดยอด แปรผันนภามาเป็นสุดยอด ดาบของข้า ข้าสะบั้นได้แม้แต่มังกร สุดยอดไม้ตายนภาปลอดโปร่ง ซันราคุที่พยายามจะ parry โดยหมวกควอดบีเทิลแต่ก็ไม่เป็นผลทำให้ตายทันทีนภาปลอดโปร่งคือท่าไม้ตายของเวเธอเอมอนที่ตัดได้แม้กระทั่งท้องนภา โดยท่านี้จะล็อกขาคนที่โดนนะครับ ทำให้หนีไม่ได้ เรียกได้ว่าเป็นท่าบังคับตายเลยก็ได้ คมดาบนี้สามารถทะลุการป้องกันได้ทุกอย่าง รวมถึง buff และเวทมนต์ด้วย แต่ก่อนตายซันราคุก็ได้โยนยาชุบขึ้นฟ้าเอาไว้ให้หล่นใส่ตัวเองนะครับเลยเกิดใหม่ เวเธอเอมอนได้พูดว่า ตราบเท่าที่ไม่ก้าวข้ามวิชาขั้นสูงสุดของข้า ร่างนี้ก็ไม่อาจร่วงหล่นได้ ซึ่งหมายความว่า ถ้ารับนภาปลอดโปร่งไม่ได้ก็ไม่มีวันชนะซันราคุโดนท่าพิชิตท้องนภาตามด้วยนภาปลอดโปร่งตายไปอีกหลายรอบเลยนะครับ ส่วนฝั่งคัตโซและเจก็ได้ร่วมกันในการปราบกิเลนร่างเกาะ เจได้ใช้หอกอันสุดท้ายที่มีเพราะโดนโจมตีหักไปหมดแล้ว เจใช้ท่าไม้ตาย Giant Killing เดิมพันวัดชะตาปาหอก Giant Killing ไปปักกลางหุ่น และตามด้วยหมัดทมิฬเกินพิกัดของคัตโซต่อยซ้ำไปที่หอก เลยทำให้ปราบกิเลนลงได้ในที่สุด ฝั่งซันราคุตอนนี้ได้ใช้ยาชุบเท่าที่เจให้มาจนหมดทุกอย่างแล้ว เพื่ออ่านการโจมตีและวางแผน และรอ skill Climax Boost และ Hunger Wolf เนี่ยรี cooldown รวมไปถึงรอให้เกจการรวมดาบของจันทรากระต่ายเนี่ยเต็ม นี่คือการโจมตีที่ทุ่มสุดตัวของซันราคุแล้ว ซันราคุได้รวมร่างมีดกลายเป็นจันทราครึ่งแฝดส่งผลก็คือยิ่ง status น้อยกว่าศัตรูเท่าไหร่ ก็จะยิ่งเพิ่ม damage และก็อัตรา critical ของตนเองได้มากเท่านั้น บวกกับ Climax Boost แต่ทว่าความฮาก็บังเกิดเมื่อเลือดของซันราคุเหลือ สิบเอ็ด เต็ม สามสิบ ซึ่งไม่เข้าเกณฑ์หนึ่งในสามส่วนของการใช้ buff ทำให้พี่แกเนี่ยร้อนรนเลยนะครับเวเธอเอมอนกำลังจะสะบั้นนภาปลอดโปร่งลงมา แต่ก็ได้พวกเจเนี่ยปามีดใส่เพื่อเบี่ยงเบนให้เวเธอเอมอนหันไปทางหลุมศพของเซซึนะทำให้ซันราคุเนี่ยคิดได้ทันเวลาว่า ถ้าหากค่าโชคมากกว่า ห้าสิบ จากการอัปเดตใหม่สัปดาห์ที่ผ่านมา การทำ damage ตัวเองจะไม่ตายและเหลือเลือดหนึ่งหน่วยซันราคุก็ได้แทงตัวเองจนเข้าเกณฑ์ในการใช้ buff Climax Boost และ Hunger Wolf พร้อมแล้วซันราคุได้พูดว่า ถ้าหากไม่ทำให้นภาปลอดโปร่งถูกปลดปล่อยแล้วก็ แกก็จะไม่ยอมจบลง ทั้งแอคชั่น พิชิตท้องนภา ทั้งคำสาบานที่ปกป้องสุสานมานานแสนนาน ฉันจะจัดการสิ่งเหล่านั้น แทนแวชเอง เวเธอเอมอนสะบั้นนภาปลอดโปร่งลงมา ส่วนซันราคุก็ใช้ไม้ตาย Crescent of War เปล่า ทำให้สามารถพิชิตนภาปลอดโปร่งลงได้ในที่สุด เวเธอเอมอนพูดว่า ยอดเยี่ยมมาก เก่งมากที่มองเพลงดาบของข้าออก นภาปลอดโปร่ง อันเป็นสุดยอดการแปรผันนภาของข้า ขับขานคำอวยพร ก่อนจะแปรผันเป็นคำว่ายอดเยี่ยม ซันราคุก็พูดขึ้นมาว่า เป็นการเล่นคำพ้องเหรอ นภาปลอดโปร่งก็คือยอดเยี่ยม ทำให้เวเธอเอมอนเนี่ยหัวเราะออกมานะครับ แล้วก็บอกว่า <laughs> เซสึนะเองก็ชอบพูดแบบนั้นอยู่บ่อยๆ ก่อนจะพูดต่อว่า ทำได้เยี่ยมจริงๆ เหล่าลูกหลานของผู้เบิกทาง เวเธอเอมอนได้หยิบดาบและเดินไปที่หลุมศพของเซสึนะ ก่อนจะพูดว่า ร่างกายของข้ามาถึงจุดสิ้นสุดแล้ว จะไปหาเดี๋ยวนี้แหละเซสึนะ ก่อนที่จะสลายไป และแอเรียก็กลับมาที่ดอกฮิกันบานะ และพบกับเซสึนะ เซสึนะได้บอกว่า ทำสำเร็จแล้วจริงๆสินะ อาเธอร์จัง เซสึนะคนนั้นจะต้องขอบคุณเธอแน่ แท้จริงแล้วเซสึนะแห่งวันวาน คือเศษเสี้ยวแห่งความปรารถนาที่เกิดจากเซสึนะที่ตายไป ถ้าหากคนรักถูกความตายของฉันยึดติดเอาไว้ละก็ ได้โปรดหยุดเขาด้วย เซสึนะแห่งวันวานจึงเกิดขึ้นมาจากคำปรารถนานั้น และถ้าทำสำเร็จแล้วละก็ ฉันก็จะหายไป เพราะความปรารถนาไม่เหลืออยู่แล้ว อย่าเศร้าไปเลย อาเธอร์จัง ถ้าหากพวกเธอต้องการอยากจะรู้ต้นตอของตนเอง ซึ่งเป็นความจริงของโลกแล้วละก็ จงออกตามหาบาฮามุต แต่ฉันไม่บอกหรอกนะว่ามันคืออะไร ไม่งั้นการผจญภัยคงจะไม่มีความหมาย อาเธอร์จัง นี่เป็นคำพูดจากฉัน ไม่ใช่จากเซซึนะที่ตายไป ขอบคุณที่มาหาฉันอยู่เสมอเลยนะ ชอบเธอมากเลยนะ อาเธอร์จัง ทั้งคู่ได้โบกมือลากันด้วยรอยยิ้มพร้อมน้ำตา และเซซึนะแห่งวันวานก็ได้หลับไหลไปตลอดกาล ทั้งหมดกำลังจะเช็คของรางวัลนะครับ ว่าได้อะไรกันบ้างจากการปราบเวเธอร์เอมอน แต่การแจ้งเตือนประกาศของเกมเนี่ยก็เด้ง เลยได้แจ้งเตือนว่า ถึงผู้เล่นทุกคนที่ฟังอยู่ตอนนี้ ในขณะนี้ได้รับการยืนยันแล้วว่า หนึ่งใน monster unique ตัวตนแห่งยุคสมัยเทพ ผู้เฝ้าสุสานเวเธอร์เอมอน ได้ถูกปราบลงแล้ว โดยผู้เล่นที่ชื่อ โอยคัตโซ ซันราคุ และอาเธอร์เพนซิลิคอน สามคนนี้ค่ะ ทำให้ในตอนนี้ World Story เนื้อเรื่องหลักของแชงฟรอน ได้ดำเนินการต่อแล้วค่ะ การประกาศนี้ทำให้ทั้งสามคนเป็นที่ฮือฮาในหมู่ผู้เล่น รวมไปถึงพวกกิลด์ระดับท็อปด้วย เพราะนี่คือการปราบ unique monster ได้ตัวแรก หลังจากที่เกิดเปิดเกมมาเป็นปี พวกสมาคมอชูราได้ดักรอนอกถ้ำนะครับ และกะจะแก้แค้นเจนะครับพร้อมชิงของ drop จากการ พี เค แต่ซันราคุเนี่ยก็ได้ขอความช่วยเหลือจากไซกะ บวกกับที่ไซกะมี friend warp เลย warp มาได้ทันที ไซกะได้จัดการพวก พี เค ทั้งหมดโดยไม่ถึงหนึ่งนาที เจเนี่ยก็ได้ขอท้าสู้กับไซกะโดยบอกว่าอยากจะสู้กับพลังทำลายล้างสูงสุด Attack Holder ไซเกอร์ซีโร่มานานแล้วล่ะ แล้วก็จะได้ล้างบาปที่ พี เค ชาวบ้านไปบ้าง เพราะว่าเบื่อแล้ว โดยการล้าง พี เค เนี่ยคือการชดใช้ค่าเสียหายตามจำนวนนะครับ ซึ่งเจ๊แกก็คงจะจ่ายเป็นเงินสดให้เกม ไซกะได้ใช้ skill ซาตานาเอลพลิกกลับเข้าสู่โหมดต่อสู้ซาตาน ซึ่งมันเป็นความสามารถของอาวุธที่เลื่องชื่อของ Attack Holder อาวุธระดับ unique แอนติโมนีไซกะได้กลายร่างเป็นเกราะสีดำนะครับ ส่วนเจ๊เองเนี่ยก็ใส่สุดเหมือนกัน แม้จะหลบได้แต่เจ๊ก็แขนขาดอีกแล้ว ไซกะก็เลยได้ใช้ท่าไม้ตาย แสงแห่งความมืดที่ขัดแย้งกับธรรมชาติ ปฏิเสธคำปฏิเสธ ประสานชะตาที่ถูกตัดขาด กายข้านั้นอาบชุ่มไปด้วยแสง ชุ่มโชกด้วยความมืด ความโกลาหลเอ๋ย จงกลืนกินโลกใบนี้ ไม้ตาย Chaos Void และเจเนี่ยก็แพ้จากการโจมตีนี้นะครับ จบตอนที่สิบเก้า